จริงๆอ่ะ เพราะว่าแก้วรู้สึกว่า <laughs> จะร้องไห้ ทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ แบบถึงวันที่หายไปอะไรเงี้ย แก้วก็ยังเห็นกู๊ดเดย์นัทรุจาทุกเช้าเลย เพราะว่าก็1เดือนที่ผ่านมาก็คิดว่าเพราะกดดันนี่แหละมันก็เลยยังทำไม่ได้สักทีนะคะ ฟังแล้วคิดถึงแฟนเก่าเลย อ้าว แต่แฟนใหม่แต่งให้นะ <laughs> มาแล้วฮะ ทุกคนไปฟังเพลงกันยังคะ ทุกคนได้ไปฟังเพลงกันยังคะ
ห่มผ้าแต่กลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆคอยกุมมือเธอคนดีในทุกเวลา จากคนที่ไม่คิดถึงเธอ
ฟังแล้วใช่ไหมคะ แก้วลงครบทุกช่องทางแล้วใช่ป่ะคะ มี Facebook Instagram แล้วก็แอป ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะ ติดเทรนด์แล้วเหรอคะ จริงเหรอคะ เฮ้ย พูดเป็นเล่น ออกมาสิคะ อันดับเท่าไหร่อ่ะ อันดับ3เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันยากมากถ้าขึ้นเทรนด์อันดับ3อ่ะ เฮ้ย ขอบคุณค่ะ ทำไม เดี๋ยวทุกคนรอฟังแบบเต็มเพลงด้วยนะคะ จะพยายามทำให้มันออกมาดีนะคะ แต่แรปไม่รอดเหรอคะ จริงๆเนื้อมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นค่ะ แค่เหมือนสัดส่วนมันจะดูยากนิดนึง เพราะว่าเพลงมันช้าใช่ไหมคะ แต่พอมันมีเนื้อเร็วๆเข้ามา มันจะเหมือนสัดส่วนยากนิดนึง แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมั้ง พี่แก้วเต้นเหรอคะ ไม่ได้ พี่แก้วยังไม่ได้ลง TikTok ของตัวเองเลยค่ะตอนนี้ จริงๆก็ด้วยความที่คิดว่าจะทำแค่ท่อนเดียวแหละ มันก็เลยทุกอย่างมันก็เลยเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ แบบไม่งั้นตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่ได้ฟังเพลงนี้ก็ได้ เพราะว่าสมมุติแก้วตั้งเป้าหมายว่าแบบจะเอาเพลงนึงอะไรเงี้ย มันก็จะไม่รู้ว่าในวินาทีนั้นน่าจะทำออกมาได้หรือเปล่า แต่พอรู้สึกว่าจะทำนี่แหละเป็นของขวัญชิ้นเล็กๆให้อะไรเงี้ย มันก็เลยค่อนข้างเร็วนิดนึง ก็เลยเป็นเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ จริงๆเขาก็มีกฎการลงอยู่นะ แต่ว่าต้องลองปรึกษากับ Official ก่อนนะคะ เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เจอกันกี่เดือนแล้วค่ะ หลายเดือนมาก ไม่ได้ทำอะไรให้ทุกคนสักทีเลยค่ะ คนในนี้มีใครอยู่ใน Twitter บ้างคะ แก้วกำลังอ่านคอมเมนต์ของทุกคน ทำไมน่ารักขนาดนี้นะ จริงๆอ่ะ เพราะว่าแก้วรู้สึกว่า <laughs> จะร้องไห้ เพราะแก้วรู้สึกว่าทุกคนน่ารักมากเลยค่ะ แบบถึงวันที่ ที่แก้วแบบว่าหายไปอะไรเงี้ย แก้วก็ยังเห็น Good Day นัทรุจาทุกเช้าเลย วันที่แก้วไม่อัปเดตอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังมีคนอยากรู้ว่าวันนี้ทำอะไรบ้าง สบายดีหรือเปล่า เป็นวันที่ดีไหมอะไรเงี้ย คือคำถามที่เห็นบ่อยมากใน Twitter ก็เลยรู้สึกว่าได้รับความรักเยอะเลยอะค่ะ ก็นั่นแหละ ก็อยากจะเป็นคนที่น่ารักขึ้นทุกวันเพื่อทุกคนนะคะ ดีใจที่ได้รู้จักกัน แล้วก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตกันและกัน ยังไม่แก๊สนะคะ <laughs> ยังอยู่นะคะ ไม่ร้องค่ะ ไม่ร้อง <laughs> มีใครอยาก cover ไหมคะ เอาคีย์นี้เลยค่ะ มีคนแกะเนื้อเพลงแล้วอะค่ะ ขอเนื้อก่อน <laughs> จริงๆมีเนื้อในทวิตเตอร์ด้วยนะ อันนี้ท่อนแรป ห่มผ้าตอนกลางคืนถ้าเธอเหงาจะไปยืนอยู่ข้างๆคอยกุมมือเธอคนดีในทุกเวลา ถูกแล้วค่ะ ไม่ค่อยคิดถึงเลย เป็นห่วงก็ว่าจะไม่เลย จริงๆก็รู้สึกเฉยๆเรื่องเธอ <laughs> จริงๆรู้สึกเฉยๆเลย ไม่ค่อยคิดถึงเลยค่ะ ฟังแล้วคิดถึงแฟนเก่าเลย อ้าว แต่แฟนใหม่แต่งให้นะ
Oh no!
<laughs> ชอบท่อนแรกเลยเหรอคะ ชอบท่อนแรป ปากไม่ตรงกับใจ ใช่ ปากไม่ตรงกับใจ ขออนุญาตเอาเพลงไปจีบแฟนได้เลยค่ะ <laughs> เป็นแฟนแล้วต้องจีบอยู่ใช่ไหมคะ สนับสนุนให้มี MV MV นี่คือ1นาที เอาใครมาเล่น MV ดี <laughs> เอาใครมาเล่น MV ดี เอาเพลงนี้ไปเล่นติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่ติดค่ะ ไม่ได้จด แต่ทุกคนต้องบอกนะคะว่าแก้ว BNK48 เป็นคนแต่งค่ะ คือไปเล่นแล้วเล่นตามสบายเลย แต่ว่าต้องให้เครดิตคนแต่งด้วยนะคะ ต้องบอกว่าแก้ว BNK48 ณัฐรุจา ชุติวรรณโสภณเป็นคนแต่งนะคะ เทรนที่2แล้วเหรอคะ โอ้โห อุ้ยแต่ว่าน่ารัก อันดับ2แล้ว ต้องแคปเก็บไว้แล้ว ใช้ความรักปั่นเหรอคะ โอ้โห งั้นก็ที่1ได้เลยดิ อย่างนั้นอะ <laughs> เอารอที่1ค่อยแคป มันจะถึงเหรอคะ มันจะไปถึงที่1ได้เหรอคะทุกคน ร้องไห้อีกรอบนะ ถ้าถึงที่1ร้องอีกรอบ ความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เวลาที่ได้ทำงานอะไรแล้วทุกคนก็ติดตามและให้กำลังใจและ เวลาได้ปล่อยผลงานของเราออกไปมันตื่นเต้นกว่าที่คิดนะเนี่ย เอ้ยมีคอร์ดด้วย <laughs> มีคอร์ดด้วย <laughs> ไม่ค่อยคิดถึง เดี๋ยวคุณครูขอเช็คแป๊บนึงนะคะ ไม่ค่อยคิดถึงเลย เป็นห่วงก็ว่าจริงๆคอร์ดถูกแต่ว่าตำแหน่งผิดนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร น่าจะพอ get รู้สึกใช่ใช่ถูกต้องครับ จริงๆเมื่อคืนแต่ง verse ได้นิดนึงแล้วอยากฟังปะ <laughs> เขินละ จริงๆเมื่อคืนแต่ง verse ได้นิดนึงแล้วค่ะ ถ้ามีคน cover จะ เฮ้ย จะรู้สึกยังไง ถ้ามีคน cover ถ้ามีคนร้องเพลงเรา เราจะรู้สึกยังไง จริงๆท่อน ท่อนร้องว่าอะไรวะ อ๋อบอกมาสิคะ ว่ารักกันแค่ไหนมันแบบมีตอนแรกมีหลายเนื้อมากที่คิดไว้อะไรอย่างเงี้ยถ้ามองท้องฟ้า จะเห็นดาวเธอไหมอะไรประมาณนี้ก็มีที่คิดไว้นะ <laughs> ทุกคนว่ามันจะดูแบบเสียวไปนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าถ้ามองท้องฟ้า จะเห็นดาวเธอไหม ทุกคนว่ามันเสียวปะ <laughs> ถ้ามองท้องฟ้าจะเห็นดาวเธอไหม เสียวนี่แหละนะ <laughs> จริงเหรอ เพลงดีนักดนตรีมี10คนทุกคนคิดว่าวงของแก้วจะชื่อวงอะไรดีคะ10ท่านนี้จะชื่อว่าอะไรดีคะวงชื่ออะไร วงกลมอะค่ะ โอเคค่ะเพลงนี้นะคะเล่นโดยวงกลมค่ะ อย่างนี้เหรอ วงเหล่า <laughs> วงคำเหล่า วงแหวนวงจรเอ้ย เฮ้ย วงจรดีเหมือนกันนะวงจรวงไพ่ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวแก้วคิดเอง วงวาน <laughs> อันนี้ก็ดูแบบน่าเวทนาดีนะวงนี้ชื่อวงวาน <laughs> วงแบบดูน่าเอาใจช่วยอะ เพลงเต็มจะปล่อยวันไหนอะคะโอ้โหคือจริงๆอะก็ น่าจะอีกสักพักเลยค่ะเพราะว่าดูจากสถานการณ์แล้วไม่น่าจะ ทำอะไรได้ในเร็ววันอย่างเพลงเนี้ยก็คือรู้สึกว่าตัวเอง mix หรืออะไรไม่เป็นเลยอะอันนี้ก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรอะใช้เท่าที่เราฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันควรจะไปเป็นไปได้อย่างสมมุติว่าเอาเสียงฟลุตดังเท่านี้ double bass ดังเท่านี้หรือว่า pad ดังเท่านี้คอรัสดังอะไรเงี้ยคือมันใช้ sense ที่เรารู้สึกเองอะคิดไปเองหมดเลย <laughs> ก็ไม่มีความรู้อะไรเลยค่ะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดจะทำเพลงที่เป็นเพลงเต็มจริงๆอ่ะมันก็ต้องแบบใช้มืออาชีพมาเล่นหรือว่าให้คุณครูช่วยดู mastering หรือว่าแบบ mix ต่างๆอะไรอย่างนี้ให้แต่ว่าอันนี้มันแค่แบบทำด้วยตัวเองหมดเลยค่ะเพราะว่าก็1เดือนที่ผ่านมาก็คิดว่าเพราะกดดันนี่แหละมันก็เลยยังทำไม่ได้สักทีนะคะ ขอบคุณทุกคนเหมือนกันค่ะเพราะว่ามีทุกคนเป็นแรงบันดาลใจทำให้เกิดเพลงนี้ขึ้นมานะคะ ครูเอครูแมนมาช่วยลูกศิษย์ <laughs> จริงๆคุณครูก็ คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดค่ะคือจริงๆครูก็บอกนะว่าแบบเอาแค่ฮุกมาก็ได้แล้วครูจะทำ verse หรือว่าอะไรประมาณนี้แบบเอาแค่เรื่องมาก็ได้แล้วครูจะแต่งให้แต่ว่าส่วนตัวแก้วเองแก้วคิดว่าในเมื่อเรามีความสามารถที่พอจะไปไหวในทั้งด้านทั้งทำนองและเมโลดี้และเนื้อและคอร์ดอะไรเราก็อยากให้มันเป็นเครดิตของเราแบบทั้งหมดอะไรเงี้ยให้มันออกมาจากความเป็นตัวเราเพราะว่าอย่างเพลงแรกที่แก้วแต่งเนี่ยค่ะแก้วรู้สึกว่าลองแล้วแบบมันเข้าปากเรามากเลยเรารู้สึกว่ามันคือสไตล์มันคือคำพูดที่คนอย่างเราพูดบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่ามันจะเป็นตัวเราได้มากที่สุดถ้าเกิดทุกอย่างมันเกิดจากเราเอง โอเคทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ตอนนี้อันดับ2แล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะถ้าเกิดอันดับ1เดี๋ยวจะแคปมาโชว์ทุกคนนะคะ จะถ่ายตอนร้องไห้ให้ดูด้วย บอกมาสิคะ ว่ารักกันแค่ไหนเป็นห่วงใช่ไหม เมื่อไม่ได้ทุกคน bye bye แก้วเร็วไม่ค่อยคิดถึงเลยค่ะ bye bye ค่ะ <laughs>